ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่ 23 แบบครบทุกคู่นะครับวันนี้เราก็เป็นการรายงานผลบอลนะจากศึกพรีเมียร์ลีกครับที่เรียกได้ว่านี่เดือดทุกคู่แล้วก็มีคู่ที่เรียกได้ว่านี่ไม่น่าแพ้แต่กลับแพ้แล้วก็มีคู่ที่เรียกได้ว่ามันดุเดือดสนั่นจอจน ใบแดงว่อนสนามครับไม่น่าเชื่อว่าแต่ละคู่เนี่ยต่างซัดกันเดือดขนาดนี้แล้วก็มีคู่ที่เรียกได้ว่าคืนฟอร์มกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะสำหรับ matchday ที่ 23 นะก็มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับคู่แรกเราก็จะรายงานคู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับเซาท์แฮมป์ตันครับนิวคาสเซิลชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 ผมก็จะรายงานฟุตบอลแบบรวดเร็วเร่งรัดรวดเร็วแบบเหมือนเคยครับผมจะพูดแบบรวดเร็วนะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับคู่ที่2ครับเป็นไบรตันกับเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันก็สามารถชนะไบรตัน 1-0 ครับคู่ที่3ครับอาร์เซนอลเจอวูลแฮมป์ตันครับอาร์เซนอลก็สามารถชนะวูลแฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ทั้ง2ทีมโดนใบแดงทั้ง2ทีมนะครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าดูเดือดเลือดพล่านมากแล้วก็บอร์นมัธเจอฟอเรสต์ครับบอร์นมัธกับฟอเรสต์บอร์นมัธก็สามารถถล่มฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์ 5-0 นะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าอันดับ3เราเนี่ยพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกแล้วครับในการชนะต่อเนื่องติดกันแล้วก็ไม่เคยแพ้ใครมาหลายนัดติดนะครับแต่ว่ามาเจอกับบอร์นมัธนี่ทำให้เขาเสียอาการครับทำให้โดนบอร์นมัธถล่มไป5เม็ดครับแล้วก็คู่ต่อไปครับเลสเตอร์กับสเปอร์ครับสเปอร์ชนะตัดเลสเตอร์กับสเปอร์ครับสเปอร์แพ้กับเลสเตอร์ 2-1 หรือเลสเตอร์ชนะสเปอร์ 2-1 ครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ดชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 ครับแอสตันวิลล่าเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 นะครับแล้วก็คู่ลิเวอร์พูลกับอิปสวิชทาวน์ครับลิเวอร์พูลก็สามารถชนะอิปสวิชไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับไม่น่าเชื่อว่าสกอร์นี้จะเกิดขึ้นนะครับว่าอิปสวิชทาวน์เนี่ยตีไข่แตกได้ทั้งลูกหนึ่งครับไม่น่าเชื่อนึกว่าจะลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บ clean sheet ได้ในนัดนี้แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ถล่มเยอะเช่นเคยแต่ว่ามีอิปสวิชตีไข่แตกได้นะครับคู่ต่อไปครับแมนซิตี้กับเชลซีครับเชลซีก็แพ้กับแมนซิตี้ไป 3-1 นะแมนซิตี้ถล่มเชลซี 3-1 ครับเป็นอะไรที่เรียกว่าแมนซิตี้เนี่ยกลับมาคืนฟอร์มกลับมาทวงบัลลังก์ที่เรียกได้ว่าเป็นทีมที่กลับมาฟอร์มดีเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาสามารถชนะเชลซีได้ 3-1 ครับคู่ต่อไปครับแมนยูกับฟูลแลมครับคู่นี้เนี่ยเคยพ่ายแพ้กันมาก่อนในนัดที่แล้วนะแต่ว่าทางแมนยูเนี่ยก็สามารถพลิกสถานการณ์ครับพลิกสถานการณ์ชนะฟูลแลม 1-0 นะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่ไม่น่าเชื่อว่าแมนยูจะทำได้แล้วก็รายละเอียดแมตช์คู่นี้ผมก็จะมารายงานด้วยนะรายละเอียดแมตช์คู่นี้นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเรียกได้ว่ารัดกุมกว่านัดแรกที่เจอกันมาแล้วก็คนที่ยิงประตูชัยให้กับแมนยูเนี่ยเป็นมาร์ติเนสนะครับมาร์ติเนสก็ยิงประตูขึ้นนำในนาทีที่78แล้วก็เป็นประตูชัยหลังจบ90นาทีนะรายละเอียดแมตช์คู่นี้ครับรายละเอียดแมตช์ก็จะเป็นแมนยูมีโอกาสยิง4ครั้งครับฟูลแลมมีโอกาสยิง9ครั้งแมนยูยิงเข้ากรอบ1ครั้งฟูลแลมยิงเข้ากรอบ3ครั้งแมนยูครองบอล 49% ครับฟูลแลมครองบอล 51% แมนยูส่งบอล491ครั้งครับฟูลแลมส่งบอล496ครั้งแมนยูไนเต็ดมีอัตราการส่งบอลแม่นยำ 83% ฟูลแลมก็ 83% เหมือนกันแล้วก็แมนยูฟาวล์9ฟูลแลมฟาวล์7แมนยู1ใบเหลืองฟูลแลม0ใบเหลืองแล้วก็แมนยู0ใบแดงฟูลแลม0ใบแดงแมนยู2ล้ำหน้าฟูลแลม2ล้ำหน้าแมนยูเตะมุม0ครั้งฟูลแลมเตะมุม3ครั้งนี่คือรายละเอียดแมตช์ของคู่นี้นะเป็นคู่ที่เรียกได้ว่านี่พลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างน่าสนใจมันกับสำหรับทีมแมนยูนะครับสำหรับวันนี้ก็การรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่23แล้วก็จบเพียงเท่านี้ครับมีคือรายละเอียดที่ผมได้นำมาให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รูปขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ